I like it. That's the way it has to be, 'cause I like it.
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Toeygollics อีกแล้วนะครับโอ้โหทุกคนครับหลังจากที่คลิปที่แล้วนะ ยานซัมเมอร์นะครับได้รับความนิยมอย่างมากนะมีแต่คนบอกให้ผมอยากให้รีวิวต่อนะครับก็คือตอนนี้นะครับทุกคนก็คงจะเห็นแล้วแหละว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือผมจะเอา โกของบาร์เซโลนานะครับมาเตอร์สเตเกนนะครับมาเป็นกองหน้าดูครับโอ้โหอยากรู้เหมือนกันนะว่าสเตเกนเนี่ยถ้าแบบมาเล่นเป็นกองหน้าเนี่ยจะสุดขนาดไหนนะเพราะว่าขนาดเท้าขวาแล้วก็ส่วนสูงก็เยอะมากเลยนะครับก็ส่วนสูงประมาณ187นะโอ้โหถือว่าสูงใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ skill ก็ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่นะครับก็ มาเดี๋ยวเรา finishing 40นะโอ้ยเยอะมาก มากหรือเปล่าวะทุกคนโอเคก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับ มาร์โคสเตเกนนะครับถ้าผมแบบเรียกชื่อผิดก็ขออภัยนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุย rank กันเลยดีกว่านะครับ โอ้โหครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูทีมของเขาก่อนนะก็มีเบนเซม่ามีซาร่าโอ้โหถือว่าตึงใช้ได้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ไป โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้วนะ มา เรามาลุยกันแบบมันๆกันเลยดีกว่านะครับ โอเคฝั่งผมได้เริ่มเคลียร์ก่อนนะครับสเตเกนส่งไปคาเซเมโร โอริกาสเตเกนวิ่งโอ้โหช้าโอ้โหผมรู้สึกว่าช้ากว่ายานซัมเมอร์นะสำหรับทางด้านของสเตเกนนะแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหานะครับทุกคนเพราะว่า เราจบอยู่แล้วนะเราไม่ได้เครียดเรื่องนี้นะครับฟาบิโยคาเซเมโรดักได้ สวยโอ้โหบูโน่ว่ะ คาเซเมโรวิ่งเบนซิม่าโอเคเอนโซโอเค เซียก้าสเตเกนโอ้โห ทำชิ่งกับเพื่อนนะช้าไปหน่อยนะจังหวะนี้นะครับ โรเบอร์สันดักได้หรือเปล่าโรเบอร์สันโอ้โห บูโน่ว่ะหลุดไปที่บูโน่เขาจ่ายว่ะทุกคนโอเคคูลิบารี่ได้อยู่นะฮะ โอริกาดจ่ายไปเอนโซให้สเตเกนจ่ายไปโอริกาดส่งเนมาส่งให้สเตเกนโอ้โหเกือบหลุดนะครับ โอเคผมจะพยายามแบบปั้นสุดฝีมือนะทุกคน คาเซเมโร่โอเคได้อยู่เอนโซสเตเกนทำชิ่งไปสเตเกน โอ้ได้บอลไม่ได้นะครับติดคาวาฮาว มูดิดว่ะ ฟาบินโย ปาวาโหคนใช้ปาวาเยอะเหมือนกันเนี่ยคุณดู บูโน่ อยู่ที่บูโน่ว่ะ โอเคเนสต้าโอ้ไม่ทัน เบนเซม่า ปาวาโอ้โหอยู่ที่โรเบอร์สันนะครับปาวาเอาอยู่หรือเปล่าเนต้าโอเคได้อยู่นะครับสเตเกนลงมาล้วงบอลสเตเกนนี่ล้วงบอลดีว่ะผมว่านะสำหรับผมนะ ดีกว่ายานซัมเมอร์นะโอเค ไปโอ้โหติดนะฮะติดไม่งั้นหลุดนะเนี่ยทุกคนมูดิดจ่ายไป โรเบอร์สันดวลกับปาวาโรเบอร์สันติดเอนโซขึ้นหลังคูลิบารี กลับไปที่ปาวาคูลิบารีอีกรอบ กาเซเมโล ส่งไปให้โอริกาโอริกาส่งให้เอนโซเอนโซแทง ไปเคียซ่าเห็นโอ้โหจะให้สเตเกนโอเคโอริกา ส่งให้สเตเกนยิงซ้ายโอ้โหไม่เข้าโอ้โห นิดเดียวนะทุกคนโอ้โหถือว่าได้ซัดแล้วนะจังหวะนี้นะ นิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆนะโอ้โหแม่งเอ้ยเกือบได้แล้วขออภัยในคำหยาบนะครับ DKR จะเปิดบอลนะ DKR จ่ายให้ปาวา ปาวาส่งให้ฟาบิโอโอเคสเตเกนโอ้โหนิดเดียวนะ ผมรู้สึกว่าสเตเกนนี่ล้วงลงมาล้วงบอลดีมากเลยนะสำหรับผมนะ เนมาส่งให้เบนเซม่า ไม่ใช่เนมาดิเบนเซม่าเมื่อกี้ โอเคมาร์ติเนสเคลียร์ไปก่อน โอริกาโอ้โหติด ลีซาซิโอ เนสตาดวลกับซาร่านะโอ้โหซาร่าแซงเลยว่ะ คูลิบารี่โอเคแก้ไขได้นะสเตเกนโอ้โหลงมาล้วงบอลไม่ได้อะไรเลย จังหวะนี้ หลุดหรือเปล่า มูดิดยิงโอ้โหเกือบเข้าเนต้าได้อยู่ โอริกา เปลี่ยนไปทางด้านเนมาทำชิ่งโรเบอร์สันให้สเตเกนให้เนมาเห็นสเตเกนวิ่ง โอ้โหติดกาวันโยนะ เรียกชื่อผิดขออภัยนะทุกคนโอเคสเตเกน แทงไว้เนมาทำชิ่งเนมาคนเดียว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 ให้สเตเกน โอ้ยไม่ทันนะครับทุกคน หรือว่าเราอาจจะได้จังหวะนี้เคียซ่าโอ้โหหมดเวลาไปก่อนผมว่าเราต้อง แก้เกมว่ะทุกคนต้องแก้เกมนะครับต้องแก้เกมนะสำหรับผมนะโอ้โหโอกาสเรายิงตั้งเยอะนะแต่ว่าไม่ตรงกรอบเลยนะครับ ก็ขอเดยองมาแทนเอนโซแล้วกันแล้วทางด้านของเหมือนเดิมนะเบรโดซิวาแล้วก็ปีกซ้ายผมขอเล่นทางด้านของมูดิกแล้วกันตานี้นะปีกขวาขอเป็นซาก้า อยากเล่นเมสซี่แบบปีกขวาเมสซี่ปีกขวาแล้วกัน เมสซี่ปีกขวาโอเคคิมบิดมาปั้นตรงกลางสักหน่อยมา โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นครึ่งสองกันเลยดีกว่านะว่า จะยิงได้หรือเปล่านะครับสำหรับการทดลองนี่นะแต่ผมว่าไม่ได้แย่นะเมื่อกี้นะถ้าคมนิดหน่อยก็อาจจะเข้านะครับ ซาร่าได้เขี่ยก่อนนะครึ่งสองนะครับ ซาร่า ไม่เขี่ยเขี่ยโหลรออยู่เนี่ย ลีลามากเลยนะคนนี้นะ โอเคเขี่ยแล้วนะครับ ซาร่า ซาร่าเบนเซม่าโอเคคูลิบารี่ได้อยู่ปาวากลับไปที่ปาวาส่งให้เนสตา ให้โรเบอร์สันให้เนมาเอ้ยมูดิกแล้วดิเนมาเปลี่ยนแล้วไปแล้วครับมีใครรู้มูดิก มีใครรู้มูดิกจี้ไปเห็น จะจ่ายแล้วนะทุกคน โอ้บูโน่ มูดิกโอ้โหเร็วจัง เร็วจัดเร็วจัง ปาวาไม่ได้ว่ะคูลิบารี่หลุดเบนาโดโอเคคืนหลังก่อนนะฮะตั้งใหม่นะ มาร์ติเนสกลับไปที่เบนาโดส่งให้สเตเกนเห็นเดยองจ่ายให้เมสซี่ ให้เดยอง โอ้โหจะให้สเตเกนนะ วิ่งกลับมาไม่ทันนะครับสเตเกน พลังเขาเรียกว่าอะไรนะ ค่าความอึดมันน้อยเกินนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูนะก็เลยค่าความอึดน้อยนะครับ คิมมิช จ่ายให้มูดิกทำชิ่งให้เบนาโดให้สิโอ้โหจะให้เดยอง เนต้าโอ้โหโดนทำชิ่งแน่เลยผมว่าปาวาโหย โรโบซันว่ะ เนต้าโอเคได้อยู่เบนาโดจ่ายเมสซี่ทำชิ่งกับสเตเกนวิ่งดิ สเตเกนวิ่งดิไปแล้วสเตเกนโอ้โห ช้าเกินนะน่าจะรอยิงอย่างเดียวแล้วครับครึ่งสองนะผมว่านะแต่ผมรู้สึกว่าค่าความอึดนี่ยาซัมเมอร์อึดกว่านะสำหรับผมนะครับ โรโบซัน โอ้โหปาวาไม่ได้ว่ะโอเคคิมมิชกลับไปที่เดยองโยนไปทางด้านเมสซี่ส่งให้สเตเกนส่งให้ไปโอ้โห เบนาโดจ่ายไม่ติดโอเค แก้ตัวได้ครับคิมมิชมูดิกวิ่งไปแล้วมูดิก ยี่ไปโอ้โหไม่ผ่านปาวานะ โอเคบีบเร็วได้อยู่เดยอง ได้อยู่โอเคเบนาโด ส่งไปเดยองเห็นสเตเกนโอ้โหโอเคคิมิดเห็นสเตเกนซัดโอ้โห ไม่ได้ว่ะ โอเคปั้นใหม่ซัดขวาใส่ขวาโอ้โหติดกับมาฮาว จามินโยดิเรียกชื่อผิดขออภัยนะคุณดูโอ้โหกำลังมันเลยเมื่อกี้คิมิด โยนไปให้สเตเกนนี่แหละครับค่าความสูงที่ได้นะนี่แหละครับสเตเกนซัดขวาโอ้โหกว่าจะยิงง้างเท้าช้ามากนะครับทุกคนประมาณ2วิอ่ะง้างเท้าอ่ะ แบนไอ้บูโน่ว่ะโอ้โหเบนาโดโดนหลอกยับนะจังหวะนี้โอ้โหเบนเซม่าอย่าทำชิ่งโอเคปาวาได้อยู่ ปาวาคืนไปที่เดยองเดยองกลับไปที่คิมิดแทงต่อให้มูดิดไปแล้วครับมีไคโลมูดิกมีไคโลมูดิกมีไคโลมูดิกส่งไป ให้สเตเกน เรียบร้อยโอ้โห
โก
นะครับสเตเกน สุดยอดจริงๆนะลูกนี้ โอ้โหกว่าจะเข้านะครับโอ้โหมูดิดดีนะมูดิดจ่ายจะจ่อนี่แหละครับค่าความ จบสกอร์ของพี่แกนะ40ก็ยิงได้นะไม่ได้แย่เลยนะครับดูดิโดนผู้รักษาประตูยิงอ่ะอีกฝ่ายนี้น่าจะอายนะครับ <laughs> ลงแรงอ่ะดูดิเฮียอย่างตึงอ่ะทุกคนตึงป่ะ ผมคิดว่าโคตรตึงเลยนะตึงจัดเลยอ่ะดูดิ สุดยอดว่ะดูลูกนี้โอ้โหมูดิดกวาดจี้ไม่ได้นะครับ สุดจริงๆนะสุดจริงๆเลยอ่ะโอ้โหผมโคตรชอบเลยอ่ะคอนเทนต์เนี้ยพูดเอาจริงไหม อย่างมันเลยนะครับมันท้าทายตัวเองเดียคิมิชเนต้า ส่งให้โรเบอร์สัน มูดิดจ่ายไปสเตเกน หมดเวลานะครับโอ้โหพระเอกของเราก็คือมาร์เคอร์สเตเกนนะครับผู้รักษาประตูบาร์ซ่านะครับยิงให้1ลูกนะโอ้โหทุกคนชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับทุกคนโอ้โหสุดจริงๆนะสุดจริงๆนะครับดู เดี๋ยวดู replay ใหม่ดีกว่านะทุกคนดู replay ใหม่ดีกว่าดูได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคดูไฮไลท์นะครับโอ้โหจังหวะนี้มูดิดอ๋อยังไม่ใช่ โอเค จังหวะนี้ก็เกือบยิงเข้านะโอ้โหพลาดเสาไปนิดเดียวนะครับแล้วไปโดนทางด้านของโอเดการ์ดนะ นิดเดียวนะจังหวะนี้ครับนิดเดียวนะ โอ้แล้วมาดูจังหวะนี้นะครับ จ่ายไปมูดิดเกือบยิงเราเข้านะโอ้โหดูโอ้โหดีนะประตูเซฟได้นะผมอยากดูลูกที่ยิงเข้าอ่ะฮัลโหลไม่มีเลยเหรอ นี่ครับมูดิดวิ่งโอ้โหจ่อไป นี่ครับสเตเกนยิงโอ้โห อย่างโหดนะครับโอเคนะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
I like it. That's the way it has to be, 'cause I like it. I like it.